ขอบคุณนะครับ ซื้อแล้วไปเลยลูก
เริ่มขายตั๋วแล้วเหรอครับ ขายไม่ทัน คิวแรกไปไหนแล้ว
ไม่ Ticketmaster เดี๋ยวเจอดาว Ticketmaster
นี่ไงคิวแรก ได้ตั๋วแล้วเหรอครับ คิวแรกครับ
ครับได้แล้วครับ
ได้แล้ว
พัทยา Ticketmaster นะ
ดูกับใครครับ
อ๋อคือว่า
ได้คนละสองใบไม่ต้องเปลี่ยนมานะ
ของผมที่หนึ่งแต่ว่ามีคนฝากซื้ออีกที่หนึ่ง
มีคนมาซื้ออีกที่หนึ่งครับโอเคครับ เชียร์ดัง ๆ นะครับ ให้คุ้มค่ากับที่มารอตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง ครับ ครับผม คือ นี้เตรียมตังค์กันเรียบร้อยเลย อันนี้คิวเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า อันนี้แหละครับ ร้อย
เก้าแปด
เก้าแปดโอเค ครับ นี่นะครับ พี่ดาวเสื้อขาวใส่แว่นนะครับ เห็นที่ไหนเกาะติดไว้ครับ ขายตั๋วทุกสนามที่บุรีรัมย์ไปครับ แฟนๆ กูสิบสองขาประจำน่าจะจำหน้าพี่ดาวกันได้แล้ว
มีครับ สิบเจ็ดครับ
ฮะ
สองใบ สองใบ สิบเก้าไปไหนครับสิบเก้า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
สิบเก้า
เบอร์เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สิบเก้าอยู่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดเจนก่อนนะ คิวหลุดแล้วหลุดเลยนะ ไม่มีพี่ครับผมไปปัสสาวะมาอย่างนี้ไม่มีโอเคป่ะ
เฮ้ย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 
เอาอย่างเงี้ยตอนนี้เบอร์สิบเก้าอีกรอบนึง สิบเก้าไม่อยู่แล้วนะอ้าวขาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิบเก้าก็ด่าหรอก
ไหน เลขอยู่ไหน
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
เลขอยู่ไหนอะลูก แล้วตัวอยู่ไหนอะ ขอให้เขาโชคดีทิ้งไปเลย
ยี่สิบอยู่นี่
เอามาไหมพี่มา
มันแค่ใบเฉยใบ
ไม่ไม่ไม่พี่ดูที่แขนอยู่แล้วพี่ดูที่แขน
ใบไว้จองกระเป๋าเมื่อเช้า
พี่ดูที่แขนพี่ดูที่แขน ดูที่มืออย่างเดียวนะ
อ้าวมีคิวหลุดกันแล้วครับ ได้ตั๋วยังอ๋อไม่ใช่อันนี้ร้อย
ยังครับยังครับคิวร้อยครับเพิ่งจะเก็บเสื่อครับ เดี๋ยวไปรอครับ
นะเอาเสื่อมาด้วย
เอาเสื่อมาด้วยครับ
อ๋อเตรียมพร้อม
มีบ้านพักอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค อ่า ขอถ่ายรูปกับเสื่อหน่อยครับ <laughs> เอาเสื่อด้วยเหรออ่า
จ้าสามแล้วนะจ๊ะ
อันนี้กล้องนี้ครับ พี เอส ช่างภาพสโมสรครับ
เดี๋ยวรอพี่ชันแป๊บนึง
โอ้โห จับภาพ
สามแต้มครับสามแต้ม
อันนี้มาตอนไหนครับ
มาตั้งแต่ตีสาม
ตีสามได้คิวเท่าไหร่นะ
สามสิบครับ
สามสิบ
ประตูข้างบ้านจะเปิดห้าโมง
พอเริ่มขายตั๋วแฟนๆก็ยิ้มกันเลยครับ
โอเค โอเคครับ
ตีสี่ครับ
ตีสี่อ้าว
ครับตีสามครับ ครับผม
ตีห้าอ้าวตอนนี้สี่โมงเย็น
ครับผม
สี่ยังยัง
สองชั่วโมงครับ
ผมนิดหน่อยนิดหน่อยครับพี่
เกือบจะสี่โมงเย็น โอ้โห แฟนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ นี่เลยไม่ต้องต่อคิว
ไม่มีเหรอ
นี่คิวเท่าไหร่ครับพี่
ขอบคุณครับ คุณคิวที่ ร้อยยี่สิบสี่ ครับ มาตั้งแต่หกโมงขอบคุณมากครับ
โอเค มดมด
ร้อยยี่สิบแปดไม่มา เอาพาราโกมา เอาพาราโกมา
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมายัง ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดยังไม่มา
ร้อยยี่สิบแปดครับ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดนะคะ คิวที่หนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งสองแปดนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ขอของกระดาษ
ขอกระดาษหน่อยค่ะหนึ่งสองเก้า
ซื้อแล้วผ่านมาทางนี้เลยไม่ต้องย้อนกลับไป
ได้ถึงเท่าไหร่ละร้อยสามสิบกว่าละ
ร้อยสามสิบเอ็ด อันตอนที่สามร้อยกว่าแล้วไม่ทัน
สอง
แต่ใบร้อยห้าสิบนะครับ
อ๋อใช่สองคิวใช่ครับ
ขอกระดาษด้วย ร้อยสามแปดร้อยสามเก้า
หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าค่ะ คิวที่หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้านะคะ
ตัวเองตัวเองทางนี้ค่ะขอกระดาษด้วยนะ
สีไหนมีคน
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ห้าค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ห้าค่ะ
จริงฮะหมดหรือยัง หมดแล้ว ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายคิวชื่ออะไรครับ
ชื่อกระดาษ
พี่คิวชื่ออะไรครับพี่
หนึ่งสี่เจ็ด
อันนี้หนึ่งสี่เจ็ด
อันนี้คิวที่หนึ่งสี่เจ็ดครับโยม
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
ท้าย
ใช่หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดนี่ไป
หนึ่งสี่แปด
สองร้อย
เหลือใบเดียวเหรอพี่
ครับใบเดียวครับ ใบเหลือ
คิวที่หนึ่งสี่แปด
เอาสองร้อยอ่ะเขาขายคืนเอามามาสองร้อย
มีคนใจดีครับ คนใจดีสละสิทธิ์ให้หนึ่งใบครับ
อันนี้คือตั๋วของวันที่สามนะคะ ตั๋ววันนี้คือหมดแล้วนะคะ
วันที่สามสามร้อยใบสามร้อยใบ สามร้อยใบจะลงเกินไว้ลงเกินไว้เผื่อบางคนที่ลงไว้ไม่มา นี่คือให้แฟนๆที่พลาดตั๋ววันนี้นะครับ ลงชื่อไว้นะครับวันที่สามจะได้ไม่ต้องมาต่อคิวนะครับ
ตอนนี้มันคิวที่สามร้อยกว่าเท่าไหร่แล้วอ่ะ
จะมีตั๋วไว้ให้คนที่มาวันนี้นะครับอีกสามร้อยใบนะครับ สำหรับชมเกมวันที่สามครับสามสิงหาครับ ไม่ต้องมาต่อคิวอีกนะครับ
เขียนเขียนคิวกับเขียนเบอร์
เขียนคิวอ่ะมันสามเท่าไหร่
สี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหรือสี่ศูนย์สองเนี่ย มีมีคนมาเพิ่มเหรอ
ตามเฟซบุ๊กครับพี่
หนึ่งห้าหกค่ะ หนึ่งห้าห
เขาเขียนไปเถอะเขาอยากเขียนเขียนไปเถอะ
วันที่สามไม่ต้องต่อคิวนะพี่ถ้าลงชื่อแล้วก็ไม่ต้องต่อคิวก็มาก่อนสนามเปิดสักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
บอกให้ตาม Facebook บอกให้ตาม Facebook ภาษาอย่างเดียว
หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
ตรงนี้เท่าไหร่แล้วขอโทษขอโทษตรงนี้เท่าไหร่แล้ว หนึ่งห้าแปดมีไหมลูก
หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ชื่อที่ลงพี่ลงชื่อไว้ยังครับอ่าครับเดี๋ยววันที่สามก็มารอ ใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วนะครับ ก็ใช้บัตรประชาชนที่ลงชื่อไว้อะเนาะ ลงชื่อไว้อะไรก็นำบัตรประชาชนนั้นมารับนะครับ
เลขหนึ่งห้าเก้า
อันนี้เป็นกติกาที่ตั้งเฉพาะกิจนะครับมีอะไร ไม่สะดวกก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
มันพอจะมีตั๋วหลุดไหมครับ